เมื่อแรกตั้งมหาวิทยาลัยรามคำแหง ภาควิชาชีววิทยา ได้อยู่ภายใต้คณะศึกษาศาสตร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก แยกมาสังกัดคณะวิทยาศาสตร์ จนได้รับการจัดตั้งเป็นทางการจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินงานภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์
มีการเรียนการสอนตั้งแต่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆคือสาขาจุลชีววิทยานะคะ แล้วก็พฤกษศาสตร์นะคะสัตววิทยา ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะรวมถึงการนำเอาไปใช้ประโยชน์ทางด้านงานวิจัยต่างๆนะคะเรามีลูกศิษย์ลูกหานะคะที่จบจากที่นี่ไปแล้วก็ไปดำเนินการเข้าไปดำรงตำแหน่งในกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็มากมายนะคะรวมถึงไปปฏิบัติงานในทางบริษัทเป็นหัวหน้าบริษัทต่างๆนะคะเพราะว่าเรามีการวิจัยที่หลากหลายเราสนับสนุนนะคะให้นักศึกษานะคะมีการฝึกงานมีการทดลองจริงมีการออกปฏิบัติการภาคสนามรวมถึงมีการวิจัยนะคะที่มี เอ่อ เขาเรียกว่ามีการประสานงานนะคะหรือว่ามีการร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรหน่วยงานในต่างประเทศในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะหน่วยงานในประเทศอย่างก็อย่างเช่นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ กรมป่าไม้นะคะแล้วก็กรมควบคุมมลพิษนะคะกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนะคะภาควิชาชีววิทยาเนี่ยเป็นภาควิชาที่มีการเรียนการสอนเนี่ยทั้งสามระดับเลยก็คือระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะซึ่งเป็นสองภาควิชาของคณะวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากภาควิชาเคมีแล้วก็มีภาควิชาชีววิทยาเนี่ยค่ะที่มีการเรียนการสอนครบวงจรนะคะคุณสามารถเข้ามาเรียนและศึกษาต่อมาหาความรู้ที่นี่ได้ค่ะ
ในส่วนของการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ตรงนี้เป็นถือเป็นความภูมิใจของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เราเปิดสอนในระดับปริญญาโทสาขาชีววิทยามานานหลายปีมากนะครับ มี ลูกศิษย์ที่จบจากสาขาวิชานี้ไป ไปทำหน้าที่เป็น อาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆหลายแห่งนะครับ แล้วก็ ไป เป็นนักวิจัยในหน่วยงานราชการหลักๆของประเทศ นอกจากนี้แล้วเรายังมีการศึกษาในระดับปริญญาเอก ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยที่สำคัญของประเทศ ในหลายๆด้านด้วยกัน ทั้งในด้านของชีววิทยาในป่าไม้ชีววิทยาทางทะเล ซึ่งในส่วนประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็จะเสริมสร้างกันนะครับกับ ความพยายามในการที่จะสร้างงานวิจัย สร้างความก้าวหน้าในงานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาชีววิทยาถือว่าเป็นภาควิชาที่มีผลงานวิจัยที่มีความหลากหลาย ที่ผมอยากจะขอยกตัวอย่างนะครับ งานวิจัยที่สำคัญใน ภาควิชาชีววิทยาก็คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อสนับสนุนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช กลุ่มวิจัยที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวิจัยไลเคน ซึ่งในภาควิชาชีววิทยาถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในงานวิจัยด้านนี้ของประเทศไทย กลุ่มวิจัยที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวิจัยทางด้านการศึกษา ที่เราเรียกว่าสัตว์ทะเลหน้าดินขนาดเล็ก หรือที่ฝรั่งเรียกว่าไมโอฟาวนานะครับ อย่างเช่นตัวสัตว์สิ่งมีชีวิตเล็กๆในทะเลที่เราเรียกว่ากลุ่มของพวกโคปิปอด ซึ่งพวกนี้สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ กับในเรื่องของการพัฒนาในอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในการที่จะใช้เป็นอาหารของสัตว์น้ำวัยอ่อน อีกงานอีกด้านหนึ่งก็คืองานทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพในทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระบบนิเวศแนวปะการัง ภาควิชาชีววิทยาถือว่าเป็นภาควิชาที่ได้รับการยอมรับในงานการศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องกับนิเวศวิทยาแนวปะการังทั้งในระดับชาติและในระดับโลกนะครับ เพราะเราเคยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม แนวปะการังในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมาก่อน
ภาควิชาชีววิทยาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยเรามีคณาจารย์มีเจ้าหน้าที่รวมถึงมี วิชาที่ให้เราลงทะเบียนเรียนมีแลบที่พร้อมแล้วก็ support กับนักศึกษานะคะอย่างมาวันแรกที่มาเรียนเนี่ยเปิดห้องแลบเข้ามาเลยของท่านอาจารย์ ทางทางจุลชีวะนะคะ รู้สึกว้าวมากคือประทับใจมากเพราะว่าเรามีแลบที่แบบ มีทุกอย่างเลยมีอุปกรณ์ครบมากแล้วเราก็ได้ทำในส่วนที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเราอยากทำมานานแล้วแต่เราไม่ได้ทำพอเรามาเรียนที่ที่รามคำแหงอะค่ะเราก็ได้หยิบได้จับทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็แลบทุกอย่างอะเด็กๆจะได้แบบหยิบจับทุกอุปกรณ์เลยนะคะมีทุกอย่างที่เราต้องการที่จะทำจริงๆนะคะก็แนะนำให้มาที่ชีววิทยารามคำแหงค่ะ